Oh, oh, she's got some nice long hair And you know that she's a bad chick All the boys there can't help it It's a habit Clothes that she wears Short skirt and a jacket I just wanna get her on a mattress I just wanna have it I just gotta have it all around, say her body is fantastic, all natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a legend. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe a word. So we're talking about you woman with a hands-on education, so I need a private session. อ่ะแล้วก็ต้องการสวัสดีทุกคนทุกท่านดนวยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยช่องเดอะออยนะครับวันนี้ก็มาเล่นอ e ีฟุตบอลกลับมาแล้วช่วงหลังมาเออช่วงเมื่อกี้คือไม่รู้ทําอะไรอะ่ะอัดคลิปไปคลิปก็ล่มอันนั้นอันนี้ <c oughs> เกือบจะหมดไฟแล้วทุกคนคือแบบ <c oughs> ผมอัดคลิปแบบรีวิวโอเดกาเร,รวิวอะไรไปอะ่ะกดอัดคลิปนะเดี๋ยวมาดูทีหลัง เอ้เสียงไม่เข้าแล้วผมเปิดกล้องไงตอนนั้นเปิดเปิดแบบหน้ามันเห็นป่าด้วยแต่ว่าผมพาพยายามพูดแล้วแต่มันมันไม่เข้ากับป่าจริงๆทุกคนมันก็เลยไม่รู้ว่าผมจะออนไหมผมคิดว่าไม่น่าออนหรอกมั้งวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่นะครับวเวลาฮาวีกล้องหน้าอยู่เวนตุสเลยตัวนี้มาใหม่เป็น <c oughs> ขออนุญาตพอดี อืมลืมลืมเป็นกองหน้าของยูเวนตุสนะครับสูง190่งาเป็นเท้าซ้ายนะครับสไตล์เป็นฟอกอินเดอะบ็อกถ้าพลังโออรวมทีม100ตันพอดีนะครับฟอร์ม A อจบสกอร์ที่91ถือว่าคมกันเลยทีเดียวลูกโค้ง78นะครับแล้วก็สปีดที่87สปีดต้น 85นะครับยิงแรง91จัมปิ้งก็ผมยังถือว่าน้อยอยู่นะแต่ว่าเขาก็ตัวตัวสูงอยู่แล้วก็ถือว่าบาลานซ์อยู่มัง้ง <c oughs> ก็ไม่ได้เยอะทุกคนครับผมแล้วก็พาร์ s ิคอลคอนแทค90นะครับมีบูสสกิลก็มีเฮดดิ้งครับลองไลเคอร์เร์ดิปปิ้งช็อตเฟิร์สไทม์ช็อตวันทัดพาร์สประมาณนี้ครับ ตามสไตล์เดิมไปเลย let's go <S โอ้หนึ่งเอะสามหนึ่งหนึ่งสามตำนานทั้งทีมปะเนี่ยนั่นไงไม่เป็นไรผมไม่ได้หวั่นครับอืมตอนนี้ย่าเล่นเป็นเปิดมองเกมมิ่งเลยตาเน,นี้ยเพราะว่า ทงหน้าเราใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์เฮ้ยดีเหรออุ๊ยเกือบจะสวยละสวยดีอืมไม่ถึงวะทุกคนไม่ได้เล่นนานก็มึงก็กากอยู่แล้วก็กากเขาเดิม โอ้โหโมาสักทีเออโอ้โห,โหเอาเกิน <c oughs> หนึ่งเมสครับตามหา,มาเมล็ดที่สองเย็นโอู้ยา แอนเซนเตะก็ไม่ได้ด้วยนะแบคแฮมจเย็นโอ้โหจะปั่นเข้าเลยวะเอเกิน ไอเย็นดีเขาการมาเปิดมงผมเหมือนกันวะมาดิเพื่อนโอ้ยหนุนหนุนมาลูกนี้ให้สวยมากรอดาุ เอารุนแรงจริงตามติดตามติดสวยไม่รู้ว่าผมฟาวตรงไหนนะหนุนเหรอหนุนเขาเหรออ๋อผมได้ฟาว ผมก็ว่าอยู่ผมฟา้าตรงไหนวะจับเอ้ยมันเป็นไปได้ยี่องไรวิ่งเกือบโดนนักได้ไปหึดีแค่ไรขาหรือพญานาคปะนั่นอ้อมตัวมาเลย ต้องเคลียต้องเคลียนะอุ้ยโอ้ยขาผมขาดได้เลยนะน่ะามันต้องปาดเข้ามาอืดีทำหน้าไปก่อนทำปาดเข้ามานะเรียบร้อยมันก้าวขาผมขาดเลยปะนั่น อุยเอาเรื่องจัดเวาลาสวยเลยตัดตัดไม่ได้สวยตัดตัดอีกสิสวยยังได้อยู่ ทำไมเกมลุกผมแผ่วลงไปวะไม่แข่งีกแล้วไออัลมสซี่จะเปิดมาเน er. ี่ยโอ้คารอนวะคาร์มอเบบี้โดนนะ ไปกเกาะเขาให้แรงๆไม่ได้หรอผมกดสุดเหรอผมกดหลอดแดงป่ะเมื่อกี้จำได้ผมกดแบบโอ้โหมเ,มเป็นอะไรนักหนาวะผมกดเคลียร์ไม่ใช่เหรอรผมอท้อ ูทอแท้ว่ะทุกคนคุณเล่นกากเองปะวะหรือว่าเกมมันแปลกผมน่าจะกากเองปะแบบว่าบางจังหวะมันงงจริงนะเว้ยบางทีเสียบแบบขาขึ Wha ้นถึงคอแล้วมั้งมันยังไม่ฟาวเลยให้คมคมแอดซิตคมคมไปเอา นายล้อเล่นกับเราใช่ไหมแต่ผมจริงนะอุ้ยอยากกระตุกดีเกือบโดน ไม่ให้หลอกไกลเลยเปิดมงเกมมิ่งเสียบขาหักหมดอะ เข้าทาง <laughs> อันนี้ดวงนะไม่ได้สวยอะไรเลยแต่ก็ได้อยู่ผมรู้สึกว่าถ้าเปิดมองเล่นเล่นแผนนี้มันแบบว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะทุกคน อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหวเวลิงแฮมให้อะไรวะนะเพื่อนเรียบร้อยออยังถือว่าดวงดีนะที่เขากดไม่เต็มข้อเอ้ไม่เข้ากรอบ ดูดิมึงไม่เอาบอลวะนะจริงมันถึงนะทุกคนเมื่อกี้ติดดิโอ้ยติยดตตบอลสูงสงูสง,สง ไปดิไปได้เฉยรอเลยอ่ะมาดิมาดิเอาเรื่องแบ๊ผมกูไปหมดเลยเมื่อกี้ 元なカウンターからのゴールあっという間に決まりました。攻撃がスタートしてから流れが良かったですよね。やっぱり一瞬でもコースを開けると最後まで持ってかれちゃいますよね。マイアミ FC はメンバーチェンジです。オフェンシブです。ワラオビッ。<laughs> เรียบร้อยปัน่นกูมารีวิวใครกันแล้วโอ้ยกูไม่มีช็อตเลยจะชาไปต่อไปต่อขวานเน้นเน้นเถอะ <c oughs> <c oughs> อยากจะร้องไห้ป่ะโมวารอรอเลยเมื่อกี้โอ้โกมันง่ายจังวะน้ ไม่ได้ละโอ้โหให้ไปข้างไม่ให้มาข้างหน้าโอ้โหะนายู่เป็นผลสกอร์ที่ไม่ค่อยน่าภูมิใจสักเท่าไหร่ทุกคนมันก็มงได้อยู่แต่อะไรแต่ คลิปนี้ผมขอแบบว่าเป็นการรีวิวผมขอแยกเป็น2พาราทได้ไหมทุกคนผมขอแยกเป็นเวลาโควิดหนึง่งับหนะมันผมอาจจะทําเป็น2 EP เพราะว่าเวลาผมจํากัดจริงๆท,ท,ท,ทุกคนเดี๋ยว EP หน้าผมมาจัดให้แบบจะพยายามตามหาแฮตติกให้ E ีีหน้าสําหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์กดดิงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะ แล้วใครัเยอะนะทุกคนบ๊ายบาย